มามามาเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาถอนกำไรเรียลไทม์จากแอปพลิเคชัน Droprich Group นะครับ อ่ากดคำว่าถอนกำไรเลยนะครับ หมื่นห้าพัน ถอนเลย อ่า แล้วก็กดคำว่าถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่รหัส อ่า เรียบร้อยแล้วก็ใส่ธนาคารนะครับ ของนิกกี้เป็นกสิกร แล้วก็ใส่กำไรที่จะถอน หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็กดคำว่าถอน แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็รอรับรหัสความปลอดภัยจากบริษัท รหัสแล้วก็ใส่เลยนะครับ อ่า แล้วก็มาดูที่ธนาคารนะครับ ทุกคนว่ามีตังค์เท่าไหร่ โอ้สามร้อยกว่าบาทนะครับ ทุกคนนะครับ อ่า มาแล้วนะครับกำไรมาแล้วมาแล้ว เข้ามาแล้วนี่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 มา มาถอนสดๆกันจะจะที่ตู้เลย ถอนแบบไม่ใช้บัตรนะครับ ทุกคนก็จะถอนอ่าทั้งหมดเลยนะครับ กดคำว่าถอนนะครับ อ่า แล้วก็ใส่รหัสตัวเองนะครับ แล้วก็ถอนแบบสแกน รอรับตังค์ นี่ทุกคนรอดูนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ก็คือตังค์สดๆนะครับ ทุกคนไปหาดาวน์โหลดไปหาลองทำดูนะครับบ๊ายบาย